เอาได้เลยเอาเลย
ไปหน่อย
โอ้ ของแท้บุ้ย
มึงก็จะพังมันตุยตุยเลยเหรอ
พูดอ่ะ เงือนเลย ซอยจุครับซอยจุนี่ครับ
ขมขม
ขมขมอำลำนี่ครับซอยจุครับโอ
ขมขม้
ใส่บวงตักเลย
บวงแล้วจับอะไรแล้ว
อึ๊บ ของแท้เลยครับซอยจุซอยจุ ตอนนี้อยู่อ่ะโอ้ครับซอยจุครับซอยจุนี่
พ่อแม่คอยให้แบบบอกให้กินดิบเลยพ่อแม่คอยบอกว่าให้กินแต่ซาชิมิ
อ่า ซาชิมิ
อันนี้เอ้ยอย่างวะ
อีสานวะ
ปลาไหนผมมีต้นไม้เลยนี่
ว้าบไม่ไหนล่ะ
อ๋อตำป่าตำป่า
ซอยจุครับซอยจุซอยจุลาบก้อย
ซาชิมินะ
ซาซึมิ
ขม ตำ
ซ้ำซ้
ซอยจุมันเล่าแล้วผมเลยต้องซาชิมิ
ซอยจุครับ
เดี๋ยวมีคนล้างจานให้ได้บ่
ตำครับ
มีคนล้างจานได้บ่ครับ
ต้มครับโอ้ยของแท้ครับ
หมอมีแล้วบ่โอ้ยครับบ่มีเสรับสมั้ครพนักงานนี่ล้างจานกับบ่ทุกคนเลยบ่มีเงินจ่ายนี่
ไก่กินตำเมื่อ เอ ยเนี่ย ไม่ได้แซ่บปะ
สั่งเอาสั่งเอาอยู่นี่
นัวปะเฮ้ยของแท้เลย ตำหนองบัวได้เลย
ต้องแบบนี้สิ
ไปได้ก้อยแซ่บปะ
ก็หมูสับให้ไปกินอย่างไรผมเนาะบ่ตั้งหลายเนาะ
เนี่ย
พันกว่าบาทผม
เบิดเป็นพันเนาะ
โอ้ก็พันห้าพันหกแล้วเบียร์
พันร้อย
เราสามกลม
อีก
เบียร์อีกเนี่ยเป็นพันหา
เอา สามโกโมอยู่ฮะ
เออ
ก็บ่ปานไหนวะ
เราสามกลมเนี่ย
เราเป็นสามกลมเหรอ
โซดาอีกอะ
สาม สองมั้งแม่นสิ
สาม
สามบ่เอ้า
อ่า
<laughs> ว่าสอง
เอาพันพันเท่าไหร่วะ
พันร้อย
อร่อยยี่
สิบสี่บาท
เออบอลลดให้เลย
เอาเบียร์อีก เบียร์อีกสามร้อยกว่าบาท
เมียอีกสามร้อยสี่สิบ
พันหาไหม
นะฮะ
ไอ้ ไอ้ บินเลยครับ เก็บบินเลยครับ
ครับก้อยครับ
เก็บบินเลยเอากินกันเลย อย่าลืมอย่าลืมบวกเบียร์อีกห้าขวดนะครับตู้เย็น
นี่หาขวดได้หรอ
เอาห้าขวดเมาหมดเลย
เอาไปต้นโจดูโจดู
ครับหมู
เดี๋ยวหมูอีกอัน
ส้มตำบ่กินส้มตำบ่
สอง
เดี๋ยวหมูสอง
โอ้ยยังทำยังมาพอกะไอ้กระบอกนี่ผู้เดียวเด้อ
ยังส้มตำบ่
กูคอยพวกเดียว
นี่ครับส้มตำครับ
เก็บไปเลย อะไร
เมาอยู่นี่เหรอครับ
นั่นน่ะ
ไปได้แซ่บบ่
แต่ตีกูไม่ได้จะได้กินสามพันน่ะ
ไปเอาถือบอสเอาให้
ที่ว่าคือสิเนาะ
เงินมามีอ่ะ
โอ๊ย จะไปเอาเลย
มึงพาปากไก่ไปอบเนี่ย
เงิน เงินไปแล้วเดี๋ยวแต่ในบัญชี
นี่เดี๋ยวโอนให้เมื่อกี้
โว้ไปถามเงินได้นี่เนี่ย ถามกินฟรีนี่
ฮะ
โอนอย่างเดียวตอนนี้
มึงแต่ยูทูบไลฟ์
เลยเหรอ โอ้โหมันสุดยอดแล้วว่ะ
ว่าเท่าว่าเท่า
เอาเบียร์ทั้งร้านอ่ะ
เบียร์เลยสองขวด
เอาไปทั้งร้านอ่ะ
นี่ครับ
โอ้โหนี่ เดี๋ยวใครที่ขับรถไปซอยมันนี่
ฮะ
ที่ไปหอดซอยบ้านมันนี่
กินมาเลยนะ
เอาได้เลยเอาเลย
ไปหน่อย
โอ้ ของแท้บุ้ย
มึงก็จะพังมันตุยตุยเลยเหรอ
พูดอ่ะ เงือนเลย ของแท้เป็นไง
เป็นยังของมา
ผมตายเบาเรื่อง
ดูทางนิ้วมือ
ฮะ
ดูว่านิ้วมือ
ใส่ว่า
แซ่บแท้
โอ้เสียไปเลย
มึงที่มันใส่ว่า
มักเจ้าแม่นี่มักเจ้า
ใส่ว่า
เจ้านี่สุดยอดเลย
ผมว่าย่านน่ะ
ผม
ใส่ว่ามาถึงกัน
ผมตายเบาเรื่องอ่ะ
บอใส่ว่าชื่อนี่
ผม ผมอำลำเอาเอาไปนี่
แน่ๆนะ
ใส่ว่าเจ้าใส่เจ้าว่า
ผ้าขี้ริ้วพันตับโอ้ตับเบิดผ้าขี้ริ้ว
เออใส่ใจว่านะ
อ๋อพันเนื้อเนี่ย
เป็นของถึง
ไข่คนเล่าก็เดือนสามพันหลืบเด้
เนาะ
เออสามพันหลืบนี่
โอ้ก่อนท่าเลยนะ
โจะโจะไปนี่ เจ้านี่เจ้าได้เรื่องเลย
โอ้
เอา
เสียดิเสีย
ในมือเลย
ของแท้เลยนะ
ยังมาซาเนาะ
กระเทียมอีกหน่อย
ผมกินจนอิ่มเลย
เออกระเทียมใจนี่ ของแท้ครับผม แจ๋ว
อืม